สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับย่าใหญ่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมาคุยเรื่อง การเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับผู้ที่รักการเปลี่ยนแปลง หรือปรับปรุงให้ดีขึ้นพัฒนาขึ้น นะ ทีนี้ <coughs> การเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นมันก็ควรต้องมี ถ้าจะให้ประสบผลสำเร็จ ก็ควรจะต้องมีขั้นตอนนะคะให้รัดกุม ย่าก็ไปนั่งคิดว่าเอ๊ะที่เราทำการเปลี่ยนแปลง นะ เรา ควรต้องมีความ มีขั้นตอนอะไรบ้าง นะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างเพื่อให้เกิดความ รัดกุมใช่ไหม ย่าก็คิดได้8ขั้นตอนนะไม่รู้ว่าจะจำได้หมดไหมนะคะ8ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็ต้องรู้ว่า ทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเนี้ยเราจะต้องมีเหตุผลความจำเป็นเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาให้มันดีขึ้นให้มันทันสมัยขึ้น หรือยังไงใช่ไหมฮะต้องมีเหตุผล นะบางคนก็จะต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันเอาแล้ว เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นแล้วขณะนี้มันอะไรเทคโนโลยีมันไปไหนละเราต้องทำให้ทันเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามควรต้องมีเหตุผลเอาไว้ให้ชัดเจน เพื่ออะไรเพื่อเป็นเหตุผลสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นนะคะว่าไม่ใช่เป็นการที่ ทำโดยไม่มีเหตุผล ทีนี้ เมื่อมีเหตุผลแล้ว อันที่สอง ไอ้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำด้วยตัวเองหรือว่า เห็นสมควร ให้ความเห็นชอบ โดยผู้บริหารหรือผู้ที่มีอำนาจ นะถ้าเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับ ที่เป็นส่วน อะไรอะส่วนกลางอะนะ มันก็ควรจะต้องได้รับความเห็นชอบใช่ไหมฮะจากผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> ว่าเขาเห็นด้วยไหมอะไร ถ้าเห็นด้วยก็ผ่าน ถ้าไม่เห็นด้วยก็ <laughs> จบ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองเนี่ยก็คงไม่ต้องนะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเองว่าเราจะ ไปต่อ นะคะจะเปลี่ยนหรือจะเลิกหรือจะไม่ทำหรือจะทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเราเองทั้งนั้นนะคะก็ อาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็แล้วแต่ตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่2ใช่ไหมคะพอมาประเด็นที่3 ขึ้นอยู่กับอารมณ์และ อารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยแหละ ว่ากลัวหรือกล้า ถ้าไม่กล้า ก็คือกลัว ก็จบ ใช่ไหมฮะ ดังนั้นคนที่มีจิตใจรักการเปลี่ยนแปลงเนี่ยโดยมากจะไม่กลัว โดยมากจะกล้ามันถึงจะเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นคนที่ท้าทายก็จะต้องมี อารมณ์ของความกลัวน้อย ต้องมีความกล้า ทุกคนนะมีความกลัว แต่ ความกล้าจะมาเมื่อจำนนด้วยเหตุผล ใช่ไหมฮะเมื่อเหตุผลมันอยู่เหนือความกลัว เหตุผล มันดีอ่ะ มันสามารถที่จะพัฒนาตรงนั้นตรงนี้ได้ดี อะไรล่ะเขาเรียกว่าคุ้มค่า นะกับการที่ยังไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยนะณตรงนั้นนะอันที่3ทีนี้ พอเราไม่กลัวเราเริ่มแล้วอันที่4เราก็ วางรูปแบบสิถ้าเกิดเราจะ เปลี่ยนแปลงเราต้องวางรูปแบบ สร้าง process เลยว่าเราจะทำอะไรนึกทำอะไรบ้างขั้นตอนมีอะไรบ้าง ทำให้ละเอียดนะคะอย่าลืมว่าการทำรูปแบบพวกนี้ควรต้องเป็น ลายลักษณ์อักษรไว้ใช่ไหมฮะต้องเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ ให้สามารถเลยฮะ ให้สามารถที่จะ ติดตาม ประเมินผล สอบทานได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญที่ ต้องเตือนตนนะคะทำอะไรก็ตามควรจะต้องมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรไว้นะคะอันนี้เป็นรูปแบบละกำหนด process ปั๊บ นะคะอันนี้อันที่5นะอันที่4อันที่5ก็คือ พอรูปแบบปั๊บคุณก็จะต้องกำหนด time frame กำหนดระยะเวลาและ time frame ของแต่ละ process นั้นว่าตรงนี้เป็น ใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ทำ time frame ให้เรียบร้อยว่า ขั้นตอนไหนทำอะไรอย่างไรใช่ไหม มันก็เหมือนทำแผนปฏิบัติทั่วไปอ่ะ ทำแผนปฏิบัติทั่วไป เพื่อให้สามารถ ประเมินผลได้นะเวลาที่จะปรับปรุงก็สามารถสอบทานแล้วก็ปรับปรุงนะฮะ ในขั้นต่อไป นะเสร็จแล้ว เมื่อกี้อันที่5แล้ว6 คือการ6หรือ7 ลง pilot 6 ใช่ไหม6 ลง pilot ก็คือเอาไปทำจริง เอาทั้ง2รูปแบบ นะคะทั้งรูปแบบและ time frame ตัวเนี้ย เอาไปลงปฏิบัติจริง ลงปฏิบัติจริงเลย <coughs> ทีนี้พอลงปฏิบัติจริงเราก็จะต้องเป็นไงฮะ ต้องมีการ record นะเหตุการณ์ทุกอย่างเอาไว้ record ไว้ เพื่อให้ได้ติดตามได้ปรับปรุงได้นะคะเพราะฉะนั้น พอไปลง pilot แล้วก็ติดตาม ลงรายละเอียดไว้ เหมือนทำไดอารี่นะเหมือนทำไดอารี่ไว้ พอจากนั้น ข้อที่7คุณก็ประเมินผลเมื่อจบคุณก็ประเมินผล การประเมินผลของคุณคุณก็จะต้องเป็นไง ควรจะอยู่บนพื้นฐานของความมีเหตุผล ที่เป็นจริง ไม่ bias นะคะอย่าลำเอียงอย่าลำเอียง นะคะ เพราะอะไรเพราะการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่คุณ มีความประสงค์คุณอยากเห็นผล คุณก็จะต้อง ไม่ลำเอียงคุณต้องให้ความเป็นธรรมนะว่ามันดี หรือไม่ดี ควรจะไปต่อหรือควรจะหยุดหรือควรจะปรับปรุงแล้วไปต่อหรือ เลิกล้ม หรือได้ตัวใหม่มาได้แนวคิดใหม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับการประเมินผลเลย นะตรงนี้เป็นส่วนสำคัญทีเดียว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลออกนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีการตัดสินใจว่าคุณ จะไปต่อคุณจะปรับปรุงคุณจะล้มเลิกหรือคุณจะปรับเปลี่ยนณตรงนี้ก็มันจะส่งผลละ ทั้งหมดมาลงที่8ขั้นตอนที่8คือความพร้อม ทำไมต้องมีความพร้อม ความพร้อมเนี่ยก็คือการเตรียมการให้พร้อมก็คือเอกสารทั้งหมด ตั้งแต่ที่ว่ามาก็คือตั้งแต่ อันที่4ใช่ไหมฮะการกำหนดรูปแบบ time frame การนำร่องและก็การประเมินผลคือทั้ง4ขั้นตอนเนี่ยคุณก็จะต้องเก็บรายละเอียดไว้ให้ครบถ้วน ไว้ให้ครบถ้วน เพื่อว่าอะไร เพื่อว่าคุณมีความพร้อมที่จะชี้แจง ทำความเข้าใจนะคะอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงหรือความคิดต่างย่อมมีคนที่ เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย จริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักฐานข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะนำไปชี้แจง ความพร้อมเป็นเรื่องสำคัญในการ เปลี่ยนแปลง ซึ่งตัวนี้ ย่าได้เห็นกับตัวเอง ได้เห็นกับตัวเองมาเลยนะคะความพร้อมของเรานะคะเรามีทุกอย่างพร้อมเนี่ย ทำให้ง่ายทำให้เขาเข้าใจเราได้ง่ายแทบจะไม่ต้องอธิบาย นะคะเพียงแต่ดูเอกสารหลักฐานก็จะเข้าใจได้ดี นะคะ สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนแปลง นะต้องการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นมันจะเป็น หลักฐานนะคะยืนยันและก็สนับสนุน แนวคิด ของคุณ นะคะแล้วอย่างน้อยนะมันก็จะช่วย สร้างความเข้าใจ นะคะไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยอย่างน้อยก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพียงแต่ว่ามันประสบผลสำเร็จหรือว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นผลอีกตอนหนึ่งอันนั้นมันขึ้นอยู่กับ ผลและ นะความคิดมันมาก่อน ส่วนที่ สุดท้ายผลเป็นอย่างไรอันนี้เราควรจะต้องยอมรับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความพร้อมเนี่ยมันจะช่วยให้ ข้อขัดข้ออะไรนะข้อโต้แย้งเนี่ยเบาบางลงเนาะ ทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น ทั้งหมดเนี่ยทั้ง8ขั้นตอนที่ว่ามาเนี่ย ที่ย่ามองว่า มันน่าจะเป็นกระบวนการหรือเป็นหัวข้อที่ควรตระหนัก ผู้ที่ต้องการที่จะทำการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามแนวคิดหรือกระบวนการใดก็ตามควรต้อง อะไร ให้ความสำคัญ ใส่ใจในสิ่งเหล่านี้ นะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของตัวย่าเองใช่ไหมที่นำมาบอกไว้นะคะใน8ประเด็น8หัวข้อ นะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย นะคะ ก็อยากบอกไว้นะคะเป็นหลักเกณฑ์ นะคะในการดำเนินการ นะเพื่อไม่ให้ เสียโอกาส ในการเปลี่ยนแปลง นะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็อยากมาบอก 8 หัวข้อ 8 ข้อที่ต้องตระหนักในการที่จะ นำเสนอการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ